ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งนึงค่ะ วันนี้มาเช้ามากให้ดู อุ้ยนาฬิกานี้มันนาฬิกาตายแล้วนี่ค่ะ ก็คือตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาแบบหกโมงนิดนิดหกโมงกว่าเช้า ซึ่งฉันเนี่ยหลับแบบไปแล้วก็ตื่นช่วงกลางดึกแล้วก็มาทำกับคงกับข้าวทำงานบ้านล้างจานผีแม่บ้านเข้าสิงแล้วก็เดี๋ยวจะเข้างานในช่วงเก้าโมงแต่ว่าก่อนเก้าโมงนะคะเราก็มาเจอคุณผู้ชมก่อนค่ะ วันนี้ทุกคนเห็นรูปปกแล้วว่าวันนี้เราจะมารีวิวแป้งนะคะ แป้งจากแบรนด์Meilindaนั่นเองค่ะ ขอบพระคุณทาง Meilinda ที่ส่งมาให้ปาล์มด้วยนะคะ คือเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะคะ แต่ว่าเขาใจดีในการส่ง Product ใหม่ๆอะไรมาให้ปาล์มตลอดนะคะ เราก็รีวิวในช่องซึ่งเรารู้สึกว่าไม่ต้องให้ตังค์เราก็ได้ให้ของเรามารีวิวเราก็โอเค ซึ่งวันนี้คือเราได้มานานแล้วนะคะ จากกล่อง Meilinda นะคะ คือเราได้เป็นแป้ง Meilinda มานะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้เนาะนี่นะคะ อันนี้เป็นโปสการ์ด product ของเขานะคะ ซึ่งลูกดิฉันกัดจนพังแล้วนะคะ อันนี้คือ Soft Matte Skin Fit Powder Foundation นะคะ ราคา สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท เขามีด้วยกันอยู่ สี่เฉดสีด้วยนะคะ เยอะมากนะคะ แล้วก็เขาก็ส่งพับมาให้ดิฉัน ซึ่งจริงๆอ่ะเขาเคยส่งมาแล้ว เขาคงจำไม่ได้เพราะเขาส่งให้บัตตบักเกอร์รีวิวเตอร์อะไรเยอะแยะนะคะ เขาก็ส่งมาให้อีก ซึ่งพับนุ่มมากนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูกล่องกันเลยก่อน อันนี้เป็นกล่องของเขานะคะ นี่เลยชิ่งเหลือเธอนิดนึงนะคะ กล่องสวยงาม มีความแบบเป็นสีที่เข้ากับเสื้ออีฉันนะคะ เป็นความ nude nude อะไรอย่างนี้นะคะ กล่องแบบ แล้วก็ข้างบนก็มีสีบอก ข้างหน้าก็มีสีบอกอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นบราบาบาที่เขาอธิบายไว้นะคะ มีขนาด สิบ กรัมด้วยกันนะคะ ก็เป็นขนาดแบบโอเคปกตินะคะ ก็จะเป็นเบอร์สองนะคะ เป็นเบอร์สองนั่นเองนะคะ ซึ่งเดี๋ยวให้ดูความดิฉันใช้จริง สีเบอร์สองก็จะเป็นโทนแบบเนื้อมากๆ ซึ่งจะเหมาะสำหรับคนไทยนะ มาว่าเบอร์สองเนี่ยเหมาะสำหรับคนไทย ใน ad นะคะ ที่ในโปสการ์ดที่เขาให้มาเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนอะโปสการ์ดที่เขาให้มา มันจะมีความแบบสีก็จะแตกต่าง แต่เบอร์สามเนี่ยมันจะออกความชมพูนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมา swatch ให้ดูที่หน้ากันเลยดีกว่าเนาะ เริ่มที่เบอร์หนึ่งนะคะ ซึ่งดิฉันไม่เคยได้ใช้ยังมีพลาสติกแปะอยู่นะคะ เดี๋ยวขอใช้นิ้วในการปาดน้องเขาเลยนะคะ เนื้อก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เห็นกันไหมเอ่ยนะคะ แล้วก็ ปาดตรงที่ผิว ผิวตรงนี้ อ่า นี่คือเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ ก็จะมีความขาวแหละ แต่ว่าดิฉันก็สามารถใช้ได้นะคะ คือมันก็ไม่ได้ขาวมากจากผิวปาล์มนะ แล้วก็เบอร์สองนะคะ ที่ปาล์มใช้อยู่เป็นประจำเกือบทุกวันเลยนะคะ เบอร์สองนะคะ ลงมา อ่ะ เนี่ย เสมอผิวปาล์มมาก แต่ก็จะมีความเข้มหน่อยๆ สีไม่แตกต่างเลย จริงๆปาล์มใช้ได้ทั้งเบอร์หนึ่งและเบอร์สองอย่างที่บอกนะคะ ต่อมาเป็นเบอร์สามนะคะ เบอร์สามเนี่ยใน ad มันดูชมพูเนาะ แต่ว่า อ่ะประมาณนี้นี่เปิดออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสามนะคะ มาสีใกล้เคียงกันมากอะทุกคน <laughs> เนี่ยดิฉันใช้ได้ทุกเบอร์เลยนะเบอร์สองเบอร์สามอะไรเงี้ยใช้ได้ทุกเบอร์อะดูดิ สีใกล้เคียงกันเวอร์และสุดท้ายอยู่ที่เบอร์สี่ดูดิสีแบบ ใกล้กันเวอร์ใกล้เคียงกันมากคือคนที่ผิวเอ่อคล้ำมากๆเนี่ยงงแล้วนะว่ากูจะไปทิศทางไหนอันนี้เบอร์สี่นะสีแป้งไม่ได้แตกต่างกันเลยอ่ะ อืม <laughs> แต่ก็จะมีความเข้มเนาะสีเบอร์สี่ เนี่ยความเข้มอ่ะ หนึ่งสองสามสี่คือมันดูไม่ออกอะเอาจริงๆคือถ้าแบบว่าจริงๆคือแบบเหมือนว่าปาล์มสามารถเหมือนใช้ได้เกือบทุกเบอร์เลยแต่ว่าจริงๆเบอร์สี่หรือเบอร์สามเนี่ยถ้าเกิดใช้ระหว่างวันมันอาจจะมีการเหมือน drop ระหว่างวันแล้วทำให้หน้ามันเข้มขึ้นนะคะแต่จริงๆอ่ะเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองบางก็ใช้ได้วันนี้เดี๋ยวเราจะใช้ทั้งเบอร์หนึ่งและเบอร์สองให้ดูกันเลยดีกว่าเนาะป่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มการรีวิวกันเลยดีกว่าคือตลอดเวลาที่ปามใช้เจ้าตัวแป้งของ Meilinda เนี่ยคือต้องบอกว่ามีทั้งดีและไม่ดีคือหมายความว่าบางวันอ่ะมันก็ผิวเรียบเนียนไม่เป็นคราบบางวันก็เป็นคราบคืออาจจะเป็นเพราะ skincare และด้วยความที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ผิวแห้งแต่ไม่ได้แห้งผากนะเป็นคนผิวแห้งแล้วก็คือคนผิวแห้งอ่ะส่วนมากจะไม่ค่อยใช้แป้งผสมรองพื้นหรอกตัวนี้มันเป็นแป้งผสมรองพื้นเราจะใช้ในปริมาณที่น้อยมากๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นงานเหมือนแบบต้องออกงานแล้วถึงจะใช้เพราะคนผิวแห้งมันไม่ถูกกับแป้งผสมรองพื้นแต่ Meilinda บางวันมันใช้แล้วบางก็โอ้ยอวยชอบมากบางวันมันใช้ว่าเออทำไมเป็นคราบอันนี้คิดว่าเป็นที่ผิวในแต่ละวันและเป็นที่ skincare แต่ปกติ skincare ปาล์มอะลงเหมือนเดิมทุกวันนะคะเออบางก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเพราะบางทีมันผิวมันเปียกเกินไปพอผิวมันเปียกเกินไปบางทีพวกแป้งผสมรองพื้นเนี่ยมันไปจับไปเกาะมันก็อาจจะทำให้เป็นเป็นความแบบว่าเกาะเกาะเป็นความแบบผุยๆคาบๆได้นะในความคิดของเรานะคะอ่ะเดี๋ยวปามจะเริ่มที่เบอร์สองก่อนนะคะเพราะว่าเบอร์เบอร์หนึ่งเนี่ยปามจะมาใช้ช่วงเหมือนแบบว่าช่วงใต้ตาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งพับก็ใช้จริงอ่ะแล้วก็แบบว่าเลอะเทอะมากนะคะแต่พับเขานุ่มมากเธอทุกคนอ่ะเป็นการกดๆนะคะ แล้วก็แบบอ่ะนี่หน้าเนาะก็จะมีแบบพวกรอยใต้ตาค้ำเนี่ยเห็นไหมกระที่ชัดมากเลยนะคะยิ่งแก่กระยิ่งชัดนะไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะ ค่อยๆตบลงไปที่ผิวนะคะเป็นการกดนะทุกคนอย่าปาดเพราะว่า จะคาบได้นี่เห็นป่ะสีคือ ดีมาก สีมันแบบ พอดิบพอดีกับดิฉัน มากๆเลยอ่ะ ค่อยๆแตะมาแบบไม่ได้แตะเยอะแล้วก็ค่อยๆเหมือนย้ำลงไปนะคะ อ่ะตอนแรกว่าจะลงให้ดูครึ่งหน้าก็ไม่ทันแล้วไม่ว่าทุกคนเห็นแล้วแหละเนาะ เห็นปะสีดีอ่ะสีแบบ พอดิบพอดีมากจริงๆปาเป็นคนใช้รองพื้น แม็ก เอ็น ซี สิบแปด นะคะประมาณนี้ เอ็น ซี ยี่สิบ เอ็น ซี สิบแปด ใช้ได้นะคะที่เห็นปั๊มปั๊มบ่อยๆเพราะว่า เราไม่ได้ add มาเยอะไง เรา add มานิดนึงแล้วค่อยๆแบบตบตบตบอันนั้นช่วงกระช่วงกระเราก็จะย้ำๆหน่อยๆนะคะ แต่โดยปกติอะปามจะไม่ค่อย คือปามจะใช้พัฟในจุดที่ต้องการปกปิด เช่นกระที่มันหนักมาก แล้วก็ส่วนอื่นอะปามก็จะไปใช้แปรงพุ่มใหญ่ๆแทนนะคะปามลงประมาณนี้นะคะสำหรับเบอร์สองก็จะได้ความเรียบเนียนที่เสมอผิวมาก แล้วก็มาใช้เบอร์หนึ่งซึ่งเบอร์หนึ่งเนี่ย ไม่เคยได้ใช้เลยนะ ก็ ใต้ตา ที่หนักหน่วง ซีรีส์ที่เพิ่งจบไปและดูแบบไม่ขาดตอนคืออูยองอูปกติปาเป็นคนที่ เรื่องยี่ห้ายี่สิบเอ็ดอะปามดูไม่จบนะทุกคนคือปามปามรู้สึกว่าพอในจุดหนึ่งปามรู้สึกว่าไม่ดูต่อดีกว่าอะไรเงี้ยคือเหลืออีกประมาณสามตอนอะปามก็ไม่ดูต่อ หรือว่าเรื่องไอเนี้ย Hometown Cha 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 อีกสามตอนก็ไม่ดูต่อ แต่อูยองอูเป็นซีรีส์ที่ปามดูจนจบ หรือ Business Proposal ก็ ดูจนจบแต่ดูแบบ skip ในตอนสุดท้าย <laughs> เนี่ยปามเป็นคนดูซีรีส์แบบเนี้ย อ่าทุกคนโห ตามีความ มีความสว่างขึ้นมาเลยนะ นี่เห็นปะ อ่ะเบอร์สี่จ้ะ ช่วงกรอบหน้านะจ๊ะ เฮ้ยมันก็ได้อยู่นะนี่เห็นปะ เออเราใช้แป้งมาแบบ contour ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอาแบบเศษๆมาปัดๆตรงเนี้ยแต่ปามชอบตรงที่แบบพอเอาเบอร์หนึ่งมาลงใต้ตาคือมันแบบมันเด้งขึ้นมาเลยจากตอนแรกที่เบอร์สองมันเสมอผิวมากๆนะคะ แล้วก็เอาเบอร์สี่มาตบช่วงกรอบหน้าของเรา แล้วก็เข้ามาหน่อยๆ อืม happy ทุกคน โอเค เดี๋ยวมันจะไปแต่งตาอะไรให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันอีกทีนึงนะ โอเคค่ะทุกคนปามไปแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นลุคประมาณนี้นะคะ ก็เป็นลุคแบบว่า เละไปนิดนึงนะคะ แบบว่าไม่ค่อยสวยนะแต่ว่าไม่ทันแล้วเดี๋ยวต้องเข้างานแล้วอะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเจ้าตัวแป้ง Meilinda นะคะ ว่าใช้แล้วเป็นยังไง Soft Matte Skin Fit Powder Foundation นั่นเองนะคะ ก็วันนี้คือแบบปามรู้สึกว่าปามชอบตรงที่ว่า ในส่วนหน้าเราไม่มีรองพื้นไม่มีคอนซีลเลอร์แต่ว่ามันแบบปกปิดดีมากดูดิเห็นปะปกปิดรอยดำรอยกระอะไรอย่างเงี้ยดีมากๆ แต่ว่าสบายผิวคือปกปิดแน่นแต่สบายผิวจริง แล้วก็คือแบบเนื้อสี pigment อะไรมันชัดมากอะทุกคนเนี่ยเห็นปะเนี่ยแป้งที่เอาลงเบอร์หนึ่งอะคือมันได้แบบความพุ่งออกมาเลยนะคะ กรอบหน้าอะไรต่างๆ เราใช้เป็นแป้งนะคะ แล้วก็มา contour หน่อยๆนะคะ ประมาณนี้คือบามอะใช้แล้วค่อนข้างชอบผิวแห้งก็น่าจะชอบเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นงานบางเบาผิวมันอะชอบแน่นอน ผิวมันนี่ love เลย เพราะว่าปกปิดคุมมันกันน้ำกันเหงื่อจริงจัง แล้วก็พับนุ่มมาก สีไม่ให้เลือกถึงสี่สี แต่คนที่ผิวเข้มมากๆ ก็ยัง แบรนด์ก็ยังไม่ทำปารู้สึกว่าควรจะแบบมีเข้มกว่านี้เข้มแบบที่มันเอามา contour ได้เลย อะไรอย่างนี้ฝากถึงแบรนด์ไปด้วยกันนะคะ ก็สำหรับตัวปาล์มเนี่ยผ่านเลย แต่ราคาอาจจะนิดนึงว่ามันราคาสูงเหมือนกันนะ สิบ กรัม สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท แต่ว่าเฮ้ยแพ็กเกจอะไรอย่างนี้ คุณภาพมันก็โอเค ถือว่าไปกับราคาได้นะคะ โดยรวมคือปาล์มชอบมาก เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ คือเขาส่งมาให้เฉยๆ แต่ว่าเออใช้แล้วชอบจริงๆ แล้วก็เป็นแป้งที่ใช้บ่อยมาก ส่วนคนผิวแห้งอย่างปาล์มก็จะใช้กับแป้งใช้กับแปรงซะส่วนใหญ่ คือถ้าเป็นใต้ตาอย่างเงี้ยก็ใช้กับพัฟ แต่ถ้าเป็นส่วนอื่นกรอบหน้าใบหน้าก็ใช้กับแปรงนะคะ มันจะได้แบบเป็นความแบบเบาสบายนะคะ โดยรวมคือชอบมากๆ แล้วอยากให้ทุกคนลองไปตามดูปาล์มว่าหลายๆคนน่าจะชอบเหมือนปาล์มนั่นเองนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปนี้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้นะคะ ก็ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปาล์มด้วยตามปาล์มในโซเชียลมีเดียด้านอื่นๆค่ะรีวิวจ้าปาล์มเอก Twitter หรือ ไอ จี แอทปาล์มเอกนะคะ มีตัวป่วนนั่นเองนะคะซนมากโดนแม่ตีฟาดก็หน้ามึนดูดูความมึนหนูเป็นผู้หญิงนะแต่ว่ามึนมากนะคะ โอเค อย่าลืมกด subscribe ด้วยสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามากดติดตามนะยังเพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ วันนี้น้องหมวยและคุณแม่นะคะ ลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ